เดี๋ยวน่าจะมีคนขับอยู่มั้งแถวนี้ปกติเรียกบ่อยไหมครับ
อืมครั้งแรกเลยค่ะ
เอาเหรอ <laughs> อ๋อหมายถึงว่าโหลดมาแล้วก็
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
งานแรกก็คืองานจองเลย
ใช่ค่ะ
โอ้โห <laughs> คือตอนแรกเราก็คิดว่าเออถ้าแก๊ปอะ ทำราคาลงมาใกล้ๆกับ Bolt แล้วก็ลด GP คนขับ
ค่ะ
เข้ากับ Bolt อะโอเคมันก็ ถัวเฉลี่ยพอกันไง
อ่า
แต่ถ้าแบบปรับราคาลงมาแล้ว GP ไม่ลด <laughs> มันก็เท่ากับเราโดนหักเยอะกว่านะ
ใช่ ค่ะ
แล้วค่ารอบ มัน บางรอบก็น่ารัก <laughs>
สองรอบแล้วนะ
บางรอบก็น่ารักก็เลยขับสองแอปนั่นแหละเพราะว่าแต่ละแอปมันก็มีข้อดีข้อเสียกันคนละอย่าง อันนี้เราก็เลยต้อง
อืม
ปรับตัวเราเอา อันนี้สอนชั้นไหนครับ
มสองค่ะ
อ๋อเขามีถึงมไหน
มหก
อ๋อ อันนี้เอกอะไรครับ
น่าจะสิ
อ๋อนาฏศิลป์ น่าจะใจดีนะนาฏศิลป์นะ
โอ้ยยังดุเลยค่ะ
<laughs> ดุเป็นด้วยเหรอดูไม่น่าดุเลย
นาฏศิลป์ต้องดุค่ะ
อ๋อ
วิชาทั้งพวกทักษะอย่างเงี้ยไม่มีใครใจดีอะ
อ่าต้องโหดนิดนึง
พวกพละ ศิลปะนาฏศิลป์ ไม่มีใจดีเลยค่ะ
เหรอ
มันเป็นวิชาปฏิบัติไงค่ะ
อ่า
เที่ยว
แต่ตอนผมเป็นเด็กนี่เรียนพละนี่ผมชอบครูพละนะ
อ่าค่ะพละก็จะสนุก
อ่าคือครูก็จะแบบมีมุกตลกมีอะไรแบบให้เราแบบอะไรเงี้ยแล้วก็พวกวิชาลูกเสืออะไรเงี้ยเวลาเคร่งก็คือเคร่งแบบ
ใช่ใช่
เคร่งเลยอะแต่พอแบบเหมือนแบบช่วงกิจกรรมอ่ะมันผ่อนคลายอะไรอย่างงี้
อ่าใช่
เป๊ะก็แบบโอ้โหเป๊ะอะ
เออ
แต่สมัยก่อนยังแบบยังมีไม้เรียวไง
อ่าฮะ
<laughs> เดี๋ยวนี้ไม่ได้แล้ว
ตีไม่ได้เลย
คือจริงๆถามว่าไม้เรียวอ่ะมันก็อยู่ที่คนใช้มันก็เหมือนกฎหมายแหละ
ใช่ ใช่อ่ะ
กฎหมายอะมันดีอยู่แล้วศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วแต่ว่ามันอยู่ที่คนใช้อะไรเงี้ยมันก็มันอย่างไม่เรียวอ่ะมันก็อยู่ที่คนใช้
ใช่
มันก็เป็นเคส by เคสไปก็ลงโทษคนที่เขาเออทำเกินกว่าเหตุไปอะไร
ใช่
แล้วผมอ่ะตอนนี้ลูกผมอยู่ต่างจังหวัดใช่ไหม
ค่ะ
ก็มีเพื่อนรุ่นเดียวกันเขาก็ไปเป็นครูตอนแรกกลับมาสอนที่บ้าน ก็ ทักมาเธอเธอฉันตีลูกเธอนะว่างั้น <laughs> ช่วงเรียนนี่เป็นช่วงที่
โอ้โห สนุกที่สุดแล้วใช่
สบายสุดแล้ว ใช่สนุกสุดแล้วก็สบายสุดแล้ว
ใช่
ไม่ต้องรับผิดชอบอะไร ดีเจอลูกค้ารุ่นน้องรุ่นแบบ กำลังเรียนอยู่ไงก็บอกว่า บางทีแบบบ่นนู่นนี่ก็บอกยังไม่เจอของจริงเรียนจบไปแล้วนั่นแหละของจริง
เออ ใช่
ชีวิตการทำงานน่ะเจอชีวิตจริงๆหัวหน้าจริงงานจริงเครียดจริง
จริง
<laughs> ตอนเรียนตอนฝึกงานนี่มันเบเบ
อะไร
อ๋อเขาเปิดไว้แค่นี้ นี่เงียบเจ็บแล้ว
ขอบคุณค่ะ
ครับผม